ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีวันลอยกระทงครับสวัสดีวันลอยกระทง ครับ มีกระทงขายหลายอย่างเลยครับสวยๆงามๆครับวันนี้วันลอยกระทง ที่วัดเทพลีลาเขาจะมีงานลอยกระทงนะครับ จะจัดงานลอยกระทงทุกปี ครับเขาก็จะมีกระทงขาย วางขายข้างหน้าครับเห็นไหมครับทุกคน ก่อนถึง ทางเข้าวัดครับผม ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาทำกระทงขายกัน ครับก็เลยบันทึกให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ครับผม ที่วัดเทพลีลานะครับวัดเทพลีลาเขาจะจัดทุกปีครับ แถวย่านรามคำแหง รามคำแหงเขาก็จะมาลอยที่นี่กัน
ไฟแช็กไฟเย็นไหมครับ
จะมาลอยกระทงที่นี่กันที่วัดเทพลีลาครับ ก็ลอยด้านหลังของวัดครับ ลอยด้านหลังของวัด ที่คลองแสนแสบทางด้านหลังก็เดี๋ยวจะเข้างาน ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชม ครับบรรยากาศ วันลอยกระทง ที่รามคำแหงกรุงเทพมหานคร ครับ กระทงก็มีขายมีหลายอย่างหลายแบบถ้าจะชอบ ครับคนก็เยอะครับ ก็คงจะลอยกันทั้งคืนนะครับ ครับผมใครที่เลิกงานกลับมา กับข้าวก็มี ครับเอาอาหาร โอเคครับเดี๋ยว เข้าไปบริเวณงานเลยเข้าวัดไปเลย ครับ ร้านค้าน้อยน้อยปีนี้รู้สึกว่าจะน้อยทุกปีจะเยอะ ปีจะเยอะ คนมาลอยกันเยอะครับเห็นนะครับทุกคน มอเตอร์ไซค์ก็จอดสองฝากฝั่ง ครับ นี่เป็นวัดนะครับทางเข้าวัด ทางเข้าวัดเทพ ครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปวัดกันเลยทางเข้า มีเข้าได้หลายทางครับมีประตูนี่ติดริมถนนใหญ่ แล้วก็ประตูอีกฝั่งทางด้าน ริมถนนทางด้านโน้น ใต้สะพาน ครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ดึกมากคนก็อาจจะน้อย คนก็มาลอยมั่งรีบกลับมั่งอะไรประมาณนี้ ครับผมให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ครับ มีจันทร์ด้วยนะครับมีพระจันทร์วันเพ็ญ เดือนสิบสอง ครับ แต่วันนี้อากาศท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีเมฆ ดำตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับ ก็อาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ครับอันนี้บริเวณงานเข้าประตูทางเข้า เห็นนะครับทุกคน คนเยอะคนเยอะ ทางวัดเขาก็มีกระทงขายทำขายเหมือนกัน ครับผมก็คิดว่าจะไปบูชาเอาซื้อเอากับทางวัด ครับ ก็มีที่ไหว้ ครับ มีที่ไหว้ใครชอบสายมูก็จะเป็นเนี้ย สายมู เห็นไหมครับ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณ ครับ หรือจะเป็นตะไคร่ฝั่งนี้ก็จะเป็นตะไคร่ ที่วัดเทพลีลานะครับนี่ตะไคร่ ไข่ ด้านในก็จะมีนี่ครับ มีแม่ตะเคียนเหมือนกัน ครับผมไปเพื่อนๆได้รับชมทางเข้า
อย่าสนใจ
เป็นทางเข้า
ในสิ่งที่ผิดพลาด
เราต้องเดินเข้าไปด้านในครับ
อย่าประหม่า อนาคต
ครับผม
ที่สดใส
เออทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
อย่าด่วนลืม ความหลัง
วันเพ็ญเดือนสิบสองวันลอยกระทงมีความสุขในวันลอยกระทงกันประเพณีไทยเรา
ที่เศร้าใจ เริ่มต้นใหม่ อีกครั้ง ก็ยังทัน
โอ้ขายดีปลาเผา
ขอ เจริญพร
ทุกปีเขาจะขายตรงนี้ครับ
ศรัทธา
โอ้ขายเกลี้ยงเลย
สาธุท่าน
ครับผม
พบกันอีกครั้งที่สองใน อี พี สอง
ครับ ชมชมกันนะครับเดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปในงาน
วันนี้ ได้รับ
ครับผม
ให้มา
บริเวณวัด
พบปะญาติโยม คงไม่ได้
ครับผม
สร้าง
โอเคคลิปนี้ก็ขอพักแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน
ความระลึก ในสิ่งที่พิเศษ
ก็สวัสดีมีความสุขครับ
ในคืนที่วิเศษ กับคนพิเศษ ในค่ำคืนนี้